สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ พบกับบวย THANAWAN PANTHACHOT ในเช้าวันนี้นะคะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราค่ะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณนิพนธ์คะมาดูเซ็ตกันก่อนเลยนะคะ เช้านี้ค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เปิดในแดนสีเขียวอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมบวกขึ้นมาแล้ว 7.54 จุดนะคะ ช่วงที่บวกสูงที่สุดบวก 8.40 จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในนาทีนี้ 3,900 ล้านบาทนะคะ ตอนนี้เซ็ตทรงตัวที่ 1,554.32 จุดค่ะห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะคุณผู้ชม TMB มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เช้านี้ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าตามติดไว้ด้วย NCH ค่ะขึ้นมา 12% ค่ะ ส่วนตัวของ Genco นะคะขึ้นมาเกือบจะ ceiling แล้วนะคะ บวก 25% ค่ะปตท.สผ.ไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ 150 บาทถ้วนๆค่ะ ส่วนตัวของ True ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆ11 บาท 50 สตางค์ มาที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ย่อตัวลงไปนิดหน่อยค่ะลบ 5 จุดค่ะ NASDAQ ลบบวกขึ้นมาได้ 13 จุดนะคะ S&P บวก 2 ค่ะ ข้ามที่ฝากฝั่งของยุโรปกันเลยนะคะฟุตซี่ลอนดอนบวก 26 ค่ะ CAC 40 บวก 9 แดชเยอรมนีขึ้นมา 12 จุดค่ะ เราจะมาที่หุ้นในภูมิภาคเอเชียกันนะคะ วันนี้กรอบการแกว่งตัวค่อนข้างจะจำกัดค่ะ สิงคโปร์บวก 5 จุดฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 56 เวสไต้หวันลงไป 77 นะคะ อินโดนีเซียบวก 33 จุดค่ะ กลับมาที่ SET Index ของเราค่ะ นาทีนี้บวก 8.11 จุด 1,554.89 จุดนะคะ คุณนิพนธ์คะการ rebound ในรอบนี้ดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเซ็ตบ้านเรา
ในระยะสั้นต้องบอกว่า สัญญาณทางเทคนิคนะฮะจะบอกว่า
ค่ะ
หุ้นยัง rebound ได้อยู่ยังมีสัญญาณ rebound นะฮะแต่ระยะกลางเนี่ยบอกว่าจะปรับฐานอยู่
ระยะสั้น rebound ระยะกลางปรับฐานอยู่ค่ะ
ปรับฐานอยู่ยังปรับฐานไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นการ rebound เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นหุ้นลักษณะตัวเล็กๆส่วนหุ้นตัวที่ขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ที่ต่างชาติเล่นมันก็จะบวกตัวละนิดละหน่อยนะฮะเพื่อประคองเซตไว้นะฮะไม่ให้ลงนะฮะแต่มันก็ไปไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลง
ไม่เยอะใช่ไหมคะ ค่ะ
indicator ที่มันบอกว่าระยะกลางมันยังปรับฐานไม่เสร็จ
ค่ะ
นะครับส่วนการ rebound มันก็ rebound ได้ตรงนี้แนวต้านแรกเลยนะครับ1555เนี่ยนะครับจุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วการทำสัญญาณ rebound ลักษณะนี้น่าจะผ่านได้นะ
ค่ะ
แต่ก็คงไปได้เท่าไหร่เราไม่ทราบนะแนวต้านต่อไปก็เป็น1576นะแถวนั้นนะครับแล้วอาจจะมีการ correction อีกทีหนึ่งถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็จะแสดงว่าเซ็ตก็จะลงไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องติดตามไปนะครับของเราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะปัจจัยที่มากระทบที่ทำให้เราปรับฐานเนี่ยก็เป็นเรื่องของยุโรปคือ ECB นะครับซึ่งก็มีดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนะครับ ภาพของทางเยอรมันนะฮะหรือว่าดาวโจนส์นะฮะก็ อยู่ที่ bottom นะฮะแต่ยังขึ้นไม่ได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปัจจัยพวกนี้
ค่ะ
มันดีขึ้นนะครับผมก็คิดว่าต่างชาติเนี่ยยังไม่กลับมาซื้อยังไม่กลับมาซื้อแต่ก็ไม่ขาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นจะขึ้นโดยนักลงทุนในประเทศ ซึ่งประกอบด้วยสถาบันในประเทศนะครับกับนักลงทุนรายย่อย
ค่ะ
นะครับมันก็จะทำให้หุ้นตัวขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะ
คึกคัก
คือขาก็จะหาว่าอย่างวันนี้ก็จะมีเจนโก้นะฮะก็จะมีข่าวอะไรของมันมานะฮะนะครับก็จะเป็นเรื่องลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆประคองตลาดไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็ มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของ นักลงทุนโดยทั่วๆไปที่จะทำได้นะฮะอย่างใครจะซื้อเจนโก้เนี่ยนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือต้องรู้มาจากเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันที่สองก็คือว่าถ้าแท่งเทียนแบบนี้จะเล่นต่อได้ไหม
อืม
ผมก็บอกว่ามันเล่นต่อได้นะ
อืม
ครับแต่เวลาออกกันเองนั้นไม่ทราบตรงไหนเพราะข่าวเรื่องของ ที่มีข่าวกันออกมาที่ข่าวออกมาแล้วนะครับว่าเสี่ยเจริญจะมา
ค่ะ
take เจนโก้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเสี่ยเจริญเนี่ย take ประจำเลย
ค่ะ
นะครับก็ไม่ทราบว่าจริงไม่จริง
อืม
ลักษณะแบบนี้นะครับ
ต้องระมัดระวังด้วย
ใช่กว่าจะรู้ว่าจริงไม่จริงอ่ะมันจะต้องมีการเพิ่มทุนในเจนโก้ก่อน
ค่ะ
นะครับตราบใดถ้ายังไม่มีการเพิ่มทุนมันก็เหมือนเป็นข่าวที่เอามาเล่นกันซึ่งเราเคยเจอบ่อยๆหลายครั้ง
ค่ะเวลาขึ้นก็ขึ้นหวือหวาเวลาลงก็ลงลิฟต์เลยนะคะ
นะครับ ใช่ ใช่
ไม่ได้ลงบันไดนะคะลงลิฟต์เลย
ใช่ลงลิฟต์ใช่
ค่ะ แล้วดูแล้วภาพของระยะกลางปรับฐานยังไม่จบโอกาสในการปรับฐาน downside ด้านล่างคุณนิพนธ์มองยังไงคะ 1,500 จะรับอยู่ไหมคะ
เราจะมอง 1,500 รับอยู่
1,500 รับอยู่ค่ะ
ถ้าถึงวันนี้เราคิดว่า 1,500 รับอยู่โดยเราไปเทียบกับอะไรฮะเทียบกับการ correction ของตลาดในทิปด้วยกันฮะ
ค่ะ
จาก correction ไปแล้วที่เห็นภาพไปแล้วก็คือตัวของ อินโดนีเซีย
ค่ะ
ก็ถ้าเทียบกับเราก็อยู่แถว 1,500 เรา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จบละแล้วก็กำลังจะขึ้นมาละ
ฟื้นแล้วฮะเริ่มฟื้นนะคะ
ใช่ หรือว่าของเรานี่ก็คือว่าแข็งกว่าเขา
ค่ะ
นะที่เราแข็งกว่าเขาเพราะว่า ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยถ้าทางภาคการเมืองมันนิ่งๆเนี่ยนะครับสถาบันในประเทศเนี่ยสถาบันในประเทศเนี่ย
ค่ะ
กับนักลงทุนในประเทศเนี่ยก็จะมีความเชื่อมั่นในการเล่นหุ้นนะครับสูงมากที่จะไม่กลัวนะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นของเราก็คือว่าเราก็อาจจะจบไปแล้วเหมือนกับอินโดนีเซียก็ได้
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ก็เป็นขึ้น A และการ
อ่า
rebound นี้ก็คือว่าถ้ามีการ rebound ต่อจากนี้ไปขึ้นไปนะครับถึง 1,576 1,580 หรือ
ค่ะ
1,600 ซึ่งเมื่อวานพูดไว้ในเทปท้ายนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็การลงเนี่ยเอาละคราวนี้ 1,500 รับอยู่แน่ๆก็เรียกว่าขึ้น 4หรืออาจจะลงไปที่เก่าก็ได้
ค่ะ ค่ะ
1,530 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการขึ้นต่อกันใหม่ในเดือนพฤศจิกาธันวาอะไรก็ว่าไปนะครับ
ค่ะ แนวต้านล่าสุดที่ให้ไว้ 1,555 เหนือจากนี้ไปล่ะคะ
ครับ 1576 ครับ
1576 นะคะก็คือแนวต้านด้านนี้กลยุทธ์ในช่วงนี้ถ้าหากว่า rebound ขึ้นมาเราควรทำยังไงคะ
ถ้าเราเป็นนักเราลองบอกว่าเราเป็นใครถ้าเราเป็นนักลงทุน
นักเก็งกำไรหรือนักลงทุน
ถ้าเราเป็นนักลงทุนเราไม่ต้องใส่ใจเลยกับการที่เซ็ตจะลงไปที่ 1,500 นะฮะถือว่าเป็นเรื่องปกติที่มาจาก380 400 500เนี่ย
ค่ะ
นักลงทุนพวกนี้ก็เขาไม่ขายหุ้นอยู่แล้วนะครับเว้นแต่เขาคาดว่าเซ็ตจะลงสัก 400-500 จุด
ค่ะ
อันนี้มันคาดว่าลง100 จุดเนี่ยนักลงทุนจะไม่ทำอะไรส่วนนักเก็งกำไรล่ะก็คือขึ้นขาย นะจังหวะขึ้นขายจังหวะลงซื้อ
ค่ะ
นะครับหรือตอนนี้ขายไปหมดก็ได้ นะครับแล้วก็เอามาเล่นเป็นรายตัวสัก 20-30% ของพอร์ตอันนี้คือนักเก็งกำไร นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแค่2พวกนะฮะส่วนคนที่เล่นการพนันก็ว่าไป
ค่ะ
นะครับนี่เราไปบอกอะไรเขาไม่ได้เลยเขาไม่ทำอยู่แล้วนะฮะเขาทำตามใจเขาอยู่แล้วนะครับ
นี่ก็กำหนดกลยุทธ์ให้ถูกนะคะแต่ทีนี้หุ้นกลุ่มไหนควรจะถือตัวไหนควรจะปล่อยจะทำยังไงดีกำหนดกลยุทธ์ให้เหมาะสมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าในช่วงที่2ของรายการและเปิดสายปรึกษาหุ้นทยอยโทรกันเข้ามาในช่วงที่2นะคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเปิดจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO ระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 ตุลาคมนี้ นักลงทุนที่สนใจสามารถจองซื้อหุ้น IPO ได้ที่สำนักงานใหญ่และทุกสาขาทั่วประเทศของธนาคารกรุงเทพ ยกเว้นสาขาไมโคร ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคาร CIMB ไทย ตามวันและเวลาทำการของแต่ละสาขา นักลงทุนที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokair.com/ir
อยู่กับทางกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะช่วงนี้เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นคุณผู้ชมทางบ้านทยอยโทรกันเข้ามาได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะช่วงนี้เราจะไปกำหนดกลยุทธ์กับคุณนิพนธ์กันก่อนค่ะคุณนิพนธ์คะช่วงนี้เราควรที่จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงคะแล้วก็หุ้นตัวขนาดใหญ่ๆกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานเราควรจะบริหารจัดการยังไงคะเพราะว่าดูเหมือนราคาก็ไม่ค่อยได้ไปตามเซ็ตเท่าไหร่
ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับการปรับฐานเนี่ยน่าจะจบไปละเพราะจะมีเฉพาะการออกข้าง
การปรับฐานแบงก์จบแล้ว ค่ะ
นะครับ
แต่ยังไม่ขึ้นแรงใช่ไหมคะ
ส่วน ยังฮะเพราะว่าไม่มีปัจจัยเลยที่ทำให้กลุ่มธนาคารขึ้น
ค่ะ การประกาศ
ก็มีเรื่องการประกาศผลการดำเนินงานนะครับซึ่งประกาศเสร็จก็
จะเป็นยังไงคะ
ไม่ได้เหนือจากการคาดการณ์มาเว้นแต่บางธนาคารไม่น่าจะเซอร์ไพรส์อะไร
ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ ในทิศทางบวก
ใช่และการคาดการณ์ผลการดำเนินงานทั้งปีของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
แค่ครึ่งปีก็คาดได้ละนะครับว่าทั้งปีเท่าไหร่นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์อะไร
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะออกข้างก็คือ sideway ไม่ได้ค่อยจะไปไหนไกลมากราคาจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ
น่าจะออกข้างใช่ ใช่ ในทางเทคนิคก็บอกว่าทำ ABC แล้วนะครับ
ค่ะ
ทำ ABC แล้วก็ยืนเพื่อที่จะวิ่งขึ้นต่อไปตาม pattern ของหุ้นพื้นฐานนะครับ ก็นี่คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะฮะจะเห็นว่ามันลงมาแล้วเห็นไหมครับปรับฐานมาแล้วนะครับ
กลุ่มแบงค์นะคะ แต่ ถ้าถือลงทุนก็ถือได้ใช่ไหมคะถ้าการปรับฐานจบไปแล้ว
ใช่ ก็ถือลงทุนได้นะครับก็เห็นไหมว่ามีการปรับฐานลงมาเห็นไหมครับซึ่งก็น่าจะพอแล้วแต่กลุ่มที่
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มพลังงานเนี่ยครับก็คือตัวปตท.นะฮะที่เป็นการดึงเซ็ตขึ้นมารอบนี้
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไป 1,600 เนี่ยคือปตท.นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวปตท.เองนะครับก็ กำลังปรับฐานอยู่นะฮะกำลังลงอยู่นะครับขึ้นไปมากเกินไปนะครับแล้วก็เวลาลงก็ไม่ทราบว่าจะลงมากเกินไปมากนะครับโดยมีแนวรับอยู่ที่352เนี่ยนะครับ ถ้าไม่อยู่นะตัวที่จะปรับฐานเนี่ยน่าจะเป็นตัวของปตท.ไม่ใช่เป็นตัวแทนของกลุ่มพลังงานนะครับกลุ่มพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคือไม่ดีนะครับคือลง
ค่ะ ค่ะ
พลังงานกับปิโตรเคมีเนี่ยลงนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวที่ดีคือปตท.ตัวเดียวนะครับทำนองนี้นะครับ
ก็
ส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับกลุ่มที่ดินนะกลุ่มอสังหานะครับ กลุ่มอสังหานี่ก็คล้ายๆกับกลุ่มธนาคารนะครับปรับฐานอยู่นะครับแต่แข็งแกร่งกว่านะฮะแข็งแกร่งกว่ากลุ่มธนาคารนะครับ
ค่ะ
จะมีการลงมาอีกทีหรือเปล่านะครับ มันก็ต้องแยกเป็นกลุ่มๆไปนะฮะกลุ่มที่ดูดีที่สุดตอนนี้นะครับไม่ถึงว่าถือไว้ไม่มีอะไรนะครับก็คือกลุ่มอาหาร
ค่ะ คือ กลุ่มอาหารนะคะตัวไหนบ้างคะ
กลุ่มอาหารก็จะเป็น CPF อะไรพวกนี้นะครับจะเห็นว่าเทรนด์ยังเป็น
ถือได้นะคะ
up trend เลยนะฮะ
Up Trend ค่ะกลุ่มอาหาร CPF นะคะ
เมื่อมันขึ้นลักษณะแบบนี้เพราะนั้นมันก็จะไม่ลงมันก็ขึ้นมันก็จะขึ้นไม่มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องตามไปนะครับ
ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้เปิดสายค่ะมารายตัวกันเลยนะคะคุณสดใสเข้ามาแล้วนะคะท่านอื่นทยอยโทรเข้ามาค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะไปที่สายแรกคุณสดใสเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอแนวรับแนวต้านของ STPI ค่ะ มีทุนอยู่ 22.50อะค่ะทำไงคะ
ค่ะ ขอสั้นๆนะคะสำหรับตัว STPI นะคะ น่าจะโทรเข้ามาถามหลายวันเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะดูแนวรับแนวต้านยังไงบ้างคะ
ก็ ยังทำการปรับฐานอยู่นะครับ เรียกว่า correction อยู่นะฮะแนวรับที่ใกล้สุดนะฮะหลุดแนวรับมาแล้วเนี่ยถ้าเราพูดภาษาทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ใกล้สุดก็น่าจะเป็น20 บาท20 บาท 50 นะครับส่วนแนวต้านนะครับก็หลุดลักษณะนี้แล้วก็ให้ดูที่21
ค่ะ
บาท 20 ตังค์นะฮะแล้วก็อาจจะมีการลงต่ออีกระลอกหนึ่งถือว่ายังลงการลงนะครับผมดูนิดนะครับการลงยังลงไม่จบตอนนี้เป็นช่วงของ
ค่ะ
rebound อยู่นะครับ
ค่ะต่อที่สายคุณวิชัยค่ะวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
จะถามคุณนิพนธ์ตัว UV นะครับ
ค่ะ
ซื้อไว้ที่ 11.4 บาท ตอนนี้ควรจะทำยังไงครับ
ค่ะ
ซื้อเพิ่มไหม หรือว่าเฉยๆอยู่
ค่ะ ได้ค่ะ
กลุ่มนี้นะครับผมคิดว่านะครับที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ลักษณะที่มี land bank นะครับ
ค่ะ
UV นี่ land bank อยู่ที่ Golden Land นะครับกลุ่มนี้ผมว่าน่าถือหรือว่าลงมาแล้วก็ซื้อเพิ่ม
ตอนนี้ต้นทุน 11 บาทกว่าๆค่ะ
นะครับเมื่อวานเราเห็นการประกาศ G-Land แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวอาจจะมีการประกาศตึกที่สูงกว่า G-Land อีกนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีใครยอมใครนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าตัวที่จะทำเนี่ยก็เป็น UV เนี่ยนะครับ
ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ
การซื้อเพิ่มดูการปรับฐานนะครับ ตอนที่มันลงไปเราจะเห็นว่า volume มันน้อยเห็นไหมครับลงมาของ
ค่ะ
UV รอบนี้ volume ไม่มีหรอกนะฮะ
ค่ะ
การที่ volume ไม่มีเนี่ยมันต้องซื้อตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราจะเก็งกำไรกับมันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับการขึ้นของ UV รอบนี้นะครับแถว11บาทก็เป็นบริเวณที่เราควรจะ take profit ออกไปก่อน
ค่ะ
แล้วลงมารับใหม่นะครับ
ค่ะ ลุ้นนะคะขอให้ทะลุทุนไปเลยนะคะ
ระยะยาวถือไปเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
เริ่มมาแล้วนะคะวันนี้ก็บวกมา
นะฮะ
5% ค่ะ
หุ้นพวกนี้เวลาขึ้นไม่ขึ้นน้อยๆนะขึ้นแบบแรงนะฮะ
ค่ะ ขึ้นแรงๆก็อย่าลืมทำกำไรนะคะ
ใช่ ใช่
มาที่
เวลาหุ้นจะขึ้นแรงนะครับเวลายืนเก็บของเนี่ยมันต้องอดทน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ11บาทไม่ใช่ต้นทุนที่แพงนะครับ
ค่ะมาที่สายถัดมาค่ะสวัสดีค่ะคุณเกียวเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อยากทราบแนวโน้มตัวโชว์นะคะ CHO ค่ะ
ค่ะซื้อไว้หรือยังคะ
ไว้แล้วค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุน4 บาทค่ะ
ค่ะได้ค่ะ CHO นะคะต้นทุน4บาทควรจะขายทำกำไรไหมคะ หรือว่าจะถือ
เป็นตัวที่ขึ้นมาแล้วปรับฐานแล้วนะครับต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นมาอิ่มพอสมควร
ค่ะ
นะครับอิ่ม
CHO ค่ะ CHO ค่ะชอทวีนะคะตอนนี้4บาท90
อ๋อ CHO
สตางค์ค่ะสำหรับตัวของชอทวีนะคะ
โชว์นะครับ พอๆกันนะฮะคล้ายๆกันนะฮะ
ค่ะ มาดูแพทเทิร์นกันนิดนึงค่ะ
ก็ pattern เดียวกันเลยกับเอชอสตีลนะฮะ
ค่ะ
นิชทวีนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นที่ขึ้นมาแบบว่าค่อนข้างที่จะมากแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับฐานอยู่ข้างบนนะฮะทำท่าคล้ายๆกันแหละนะครับก็ยังอยู่ในแนวโน้มอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรนะฮะ
ต้นทุน4บาทค่ะ
ต้นทุน4บาทก็คือเป็นจุด stop loss พอดีแหละนะครับ
ล็อก profit ไหมคะ
แล้ว profit ที่ถ้าหลุดนะฮะคือเล่นหุ้นจากกำไรต้องดู stop loss นะครับคือถ้าหลุด4บาท26เนี่ยอันนี้ต้อง stop loss นะครับ ต้นทุน4บาทไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้4บาทCHO นะฮะสักครู่นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้มาที่อีกสายหนึ่งก่อนเลยก็ได้นะคะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
พอดีจะสอบถามตัว ITD อะค่ะซื้อไว้ที่5.90
ค่ะ
บาทนะคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
จะซื้อเฉลี่ยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอตอบคำถามฟังก่อนนะคะเดี๋ยวขอดูตัวที่ตัวชู
ขอบคุณค่ะ
ITD ถ้าจะซื้อเฉลี่ยนะครับก็ซื้อไปแล้วที่5บาทถึงนี้ไม่เฉลี่ยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ก็คือถือต่อไปนะฮะกลุ่มรับเหมาผมพูดทั้งหมดเลยนะครับว่าให้ถือต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องอดทนนะครับพูดอะไรที่จะได้กำไรมากๆนะครับต้องอดทนถืออย่างเดียวนะฮะการปรับ
ไม่ซื้อเพิ่มนะคะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มตรงนี้
ค่ะ
นะครับเว้นแต่ว่าเราเป็นนักลงทุน
อืม
นะครับ ถ้าเราเป็นนักลงทุนเราก็ทยอยซื้อเพิ่มได้นะครับ
ค่ะ ขอแนวรับหน่อยได้ไหมคะสำหรับคนที่อยากจะซื้อหรือโอกาสจะปรับฐานหลุ
5 บาทนะแนวรับ 5 บาท5ตังค์
ด5บาทมีไหมคะ5บาท5ตังค์ค่ะ5บาท5 ตังค์
ถ้าหลุด 5ตังค์หลุด5บาทก็ต้อง เซ็ตต้องหลุด
ค่ะ
1,500 ก็ต้อง short ลงไปรับที่4.50 บาทใหม่นะฮะทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตกลับมาดูตัวชูชอทวีกันอีกสักนิดหนึ่ง
ก็4.24 บาทเป็นจุด stop loss นะครับ
ค่ะ 4บาท24จุด stop loss นะคือดูจาก
ใช่
pattern แล้วเนี่ยคือมีโอกาสจะขึ้นต่อไหมคะ
ยังขึ้นอยู่ เป็นขึ้นอยู่นะฮะ
ยัง
ตัวของ
ไม่จบแนวโน้มขาขึ้น
ไม่จบฮะเพราะว่าลงมาไม่มี volume แล้วก็หางยาวขึ้นไปลักษณะนี้นะครับเพราะนั้นแนวรับก็คือ low สุดเลยคือ
นี่เรากลับมาที่ตัว CHO นะคะ
4426 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ได้หักกราฟนะครับแสดง
ถ้าเป็นแนวนักลงทุนเราถือได้ใช่ไหมคะ
ถือฮะ
ลุ้นเรื่องของโครงการรถเมล์ NGV
แนวอะไรก็ถือ
ค่ะ
นะฮะ
ถือนะคะ
ถือแล้วก็ถ้ามันวิ่งขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นระลอกของการขายนะฮะ
จุด stop loss ค่ะ แต่ยังไงก็ตามก็มีจุด stop loss นิดนึงนะคะค่ะเรามาอยู่ดูที่ top 5 กันสักนิดนึงขออนุญาตมาดูตัว TMB นิดนึงค่ะ
TMB ก็เป็นเรื่องของผลประกอบการที่ดีนะครับ
ค่ะ
หุ้นตัวนี้ก็คือ อยู่ในช่วงของการปรับฐานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นการ rebound ขึ้นมาใกล้แนวต้านแล้วนะครับ
แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็อาจจะขึ้นไปที่3บาท10ตังค์3บาท12ตังค์นะครับหรืออาจจะเป็น3บาท8ตังค์วันนี้แล้วก็จบไปแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ย่อลงมาใหม่นะฮะ
ค่ะ
แนวรับก็จะเป็น2บาท82นะครับ
ค่ะ
หรือแนวรับแรกเลยก็จะเป็น2บาท92นะครับทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ E4L ด้วยค่ะ E4L มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ราคาล่าสุดก็ขยับขึ้นมาค่ะ
ก็เมื่อวานก็มีการแนะนำนะฮะในเมื่อวานมีสัมมนาแนะนำตัวนี้นะครับว่าได้พื้นฐานได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับโครงสร้างของรายได้ได้เปลี่ยนไปแล้วงบการเงินได้เคลียร์งบการเงินหมดแล้วนะครับการทำกิจการใหม่ได้เพิ่มทุนเข้ามาใหม่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบเนี้ยก็ไม่ใช่หุ้นปั่น
อืม
นะครับเพราะว่ามีการใส่เงินเข้ามาในตัวบริษัทค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสัญญาณทั้งหมดก็เป็นสัญญาณระยะกลางเป็นปรับฐานนะครับส่วนระยะสั้นนะครับก็เป็นการกำลังจะขึ้นไปที่ไฮเดิมใหม่นะฮะ ไฮเดิมก็คือ 1.98 นะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปแล้วก็ลงมาใหม่ก็ได้นะครับ คนที่เป็นนักลงทุนก็ถือแล้วนะฮะเพราะงบปีนี้น่าจะสวยนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตมาดู CPF สั้นๆอีกนิดนึงนะคะ
CPF ก็เป็นกลุ่ม CPF CPO เป็นกลุ่มที่ประคองอินเด็กซ์นะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ คือ เป็นตัวที่ขึ้นมาใน 4-5 ปีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
CPF ต้องถือว่าขึ้นมา 10 เท่านะครับแถวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปอีกเพราะผลตอบแทนค่อนข้างจะสูงนะครับ CPF ก็จะเป็นตัวที่ใช้ประคองอินเด็กซ์ นะครับตราบใดถ้า index ยังไม่แข็งแรงเนี่ย
ก็คือ sideway up ขึ้นไป
CPF มันจะขึ้นนะฮะแต่ index แข็งแรงเมื่อไหร่มันจะลงเรารู้วิธีเล่นมันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมันไม่ไปไหนครับมันจะวิ่งอยู่ในกรอบของมันนี่นะครับก็คืออยู่ที่27 30 35เลย34 50เนี่ยเล่นอยู่แถวๆเนี้ย
ค่ะ
นะครับถ้าเล่นถูกจังหวะก็ได้ปีหนึ่งสองรอบสองรอบรอบละ 20% ก็ 40% โดยไม่มีความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ ค่ะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายค่ะตอนนี้เซ็ต 1,554.84 จุดค่ะ
ก็ยังระยะสั้นบอกว่ายัง rebound ได้อยู่นะจนถึงขนาดนี้ก็บอก rebound ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนท้ายๆก็อาจจะยุบลงเป็นธรรมดาของทุกวันนะฮะ
ค่ะ
คือพยายาม sideway ลด volume ลงไปให้อยู่ในกรอบแถวๆเนี้ย
ค่ะ
นะครับคือใกล้สุดก็คือ 1,539 นะครับ
ค่ะ
แล้วข้างบนก็ 1,555 นะครับก็เป็น sideway อยู่แล้วก็สลับตัวเล่นไปนะครับยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากว่าเซ็ตจะขึ้นไม่มีความจำเป็นต้องขึ้น
อืม
การปรับฐานเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็อย่าปรับแรงนะคะ
การปรับฐานถ้าออกท่านี้แล้วจะไม่ลงแรงแล้วการลงแรงของเซ็ตถ้ามันจะลงแรงเนี่ยมันต้อง
ค่ะ
V shape ลงไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะแบบนี้ก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นไปแล้วก็มีการค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงไปนะครับ
ค่ะ
อีกระลอกหนึ่งในช่วงของปลายเดือนนะครับหรือ รอบนี้ถ้ายุโรปจบนะฮะแต่ผมคาดว่ายุโรปยังไม่จบเนื่องจากว่าเขาต้องรอประชุมต้นเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับตลาดก็จะเป็นแบบนี้ทั้งโลกก็คือว่าไม่มั่นใจ
อืม
อย่าลืมว่าเรื่องยุโรปเป็นเรื่องที่ถึงแม้ว่าจะรู้ bottom แล้วนะครับแต่เป็นเรื่องที่กังวล
ค่ะ
นะของระบบเงินทั้งหมดของทั้งโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดจะเป็นอยู่แบบนี้ก็ เล่นหุ้นเล็กๆไปแล้วกันนะครับเย็นๆก็ไปหาว่า หาข่าวหน่อยหาอะไรหน่อยว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาตัวไหนแบบเจนโก้อย่างเงี้ยนะครับจริงๆมึงจะรู้ก่อนตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
อย่ามาซื้อตอนเช้านะครับจะเสียเปรียบ
เดี๋ยวจะอยู่บนดอยนะคะค่ะ
หาตอนเย็นเพราะฉะนั้นเย็นๆเนี่ยเวลาทำงานนะครับว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะเล่นอะไรกันแล้วก็เข้าไปดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูกราฟก็เห็นนะครับ
นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จากกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์คุณนิพนธ์ได้นะคะ ในรายการ Stop Loss ค่ะ ทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคเย็นด้วยนะคะ แล้วก็ Stop Loss Weekend ด้วยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าหมวย THANAWAN PANTHACHOT พร้อมทีมงานลาไปก่อน ขอให้โชคดีและมีสติกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ